มีเสียงบอกวันนี้ผมมาทำส้มตำกับแม่ ทำ YouTube ถึงสิบก็สวัสดีครับไปลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะมาทำส้มตำกับแม่ไม่เผ็ดนะคะเพราะผมจะกิน
ทำส้มตำ อ่าอันเทไปเลยอันนี้ทำแล้วนะคะไม่ใส่พริกอ่ะหนูเทไปเลยลูก
อันนี้คืออะไรคะ
แม่ปรุงแล้วไม่ใส่พริกหนูเทไปเลยลูก
หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เสร็จก็ตำ
เอาหนูผสมหน่อย อ่ะหนูบอกกล้องเลยหนูผสมผสมเลยลูก
เสร็จแล้วก็ผสมจ้ะ
แม่เติมให้หนูแม่เติมให้ลูกแม่เติมให้ลูกก่อน
นี่ เอาเยอะๆนะคะเพราะผมชอบกินมากเลย
อ่าหนูบอกกล้องก่อนอันนี้คืออะไรเส้นมะละกอบอกเลย
อ่า ส้มมันคือมะละกอเส้นนะครับ
เส้น อืม อ่าหนูใส่
ลงไปหมดเลยแล้วก็ตำ
อ่าหนูตำมือหนึ่งมือหนึ่งจับจับนี้ด้วยลูกมือหนึ่งคุกมือหนึ่งตำ อ่ะพูดด้วยดิหนูบอกตำให้เข้าๆกันนะครับบอกสิลูก
ต้องตำให้เข้าๆกันนะคะ
อืม
มะเขือเทศจะขาดก็ไม่ต้องให้มันขาดนะคะ
อืมตำก่อนหนูคลุกก่อนหนูคลุกก่อนเดี๋ยวมาม่าให้ เอาบอกเพื่อนๆคลุกให้เข้ากันนะคะ
คลุกให้เข้ากันนะคะ
อ่าหนูใส่อ่าอันนี้มะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศนะคะ
อ่าลูกใส่ อ่าลูกคลุกก่อนลูกคลุก
นี่แล้วเราก็คลุก
ทำแรงๆหน่อยลูกออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยปึ๊บปึ๊บจำบึ๊ดบึ๊ดจำบึ๊ดบึ๊ดจำบึ๊ดบึ๊ดจำบึ๊ด แรงๆหน่อยลูกแรงๆอันนี้เป็นถั่ว
ถั่ว
อืม อ้าวหนูก็เท
ใส่นิดนึงพอ
ถั่วหิมพานต์อ่ะโชว์กล้องหน่อยถั่วหิมพานต์อ่ะลูกใส่ลูกใส่
ครับ
อืมคลุกเลยคลุกเลยลูกคลุกคลุก อุ้ยฉันลืมใส่ข้าวคั่วในน้ำจิ้มแจ่ว
น่ากินมากครับ
โอ้ยน่ากินนะเอาตักใส่จานตักใส่จานโชว์เพื่อนๆหน่อยได้ยังได้ที่ยัง
ยังนะ
อ้าวยังยังตำต่อ อ่ะแม่ให้กำลังใจดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บตำป๊อกป๊อกเอาเต้นด้วยตำป๊อกป๊อก ตำป๊อกป๊อกอ่ะได้ยัง
ได้แล้ว
ไม่ออกแรงเลย อืม นี่อะไร โอเคตักใส่จานครับอ่ะอ่ะเอาสักวางไป อ่าน้องฟูจิจะตักใส่จานโชว์เพื่อนๆเอามาตักใส่จานให้แม่ลูก โอ้โห แม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วย
เอา เอาอีกเดี๋ยว
เอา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 
ขอตักให้นะ
เอาเอาหนูตักหนูตักเองหนูตักเองหนูตักเอง โอ้ยแซ่บแซ่บป่ะบอกเพื่อนๆแซ่บไหม่
อืม แซ บๆนะคะ
แซ่บนะครับแซ่บแซ่บนะครับ
ผมกิน
ของผมใช่ไหมของผมอ่ะ
เผ็ด แต่ไม่เผ็ดนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องเหลืออย่างหนึ่งคือ
คืออะไรลูกเหรอ
น้ำซุป
มาแม่เคลียร์ให้แม่เคลียร์ให้
ต้องเทน้ำซุปลงไปด้วยนะคะ
อ่ะหนูชิมหรือยัง หนูรีวิวหนูต้องหนูต้องชิมให้เพื่อนๆดูสิครับ
ยังไม่ลองชิมเลย ลองเทน้ำซุปไปก่อนนะคะแล้ว
อ่าโอเคแล้วหนูหนูชิมเส้นหนึ่งโชว์เพื่อนๆแล้วค่อยจบจบไลฟ์ก่อน
ทั้ง
บอกเพื่อนๆซิอย่าลืมติดตามช่องไหนลูกอย่าลืมติดตามช่องไหนฟูจิอะไรลูก
ห้อง
ฟูจิอะไรลูกบอกสิฟูจิโชว์อะไรลูก
จิโจ Channel แล้วก็โชจิ Channel ค่ะ
อ่าอ่ะลองชิมให้เพื่อนดูอ่ะโชว์หน่อยอ่ะหนูชิมเป็นไง
อื
เป็นไงลูกบอกเพื่อนๆหน่อยแซ่บบอกแซ่บบอก
ม อร่อย ชอบ
อ่ะ bye bye เพื่อนๆ bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ่ะจุ๊บแม่ อืม